บ่ายโมงแล้วก็ยังเข้าไม่ได้ค่ะสำหรับใครที่จะสมัครภาคกของกพที่วันนี้เปิดรับสมัครเป็นวันแรกปรากฏว่าเว็บล่มตั้งแต่เช้าทีมข่าวจับตาสถานการณ์ของไทย พี บี เอส ตรวจสอบไปทางรองเลขาธิการของกพว่าปัญหามันเกิดจากอะไรกันแน่ได้รับคำอธิบายแบบนี้ค่ะบอกว่าเนื่องจากว่ามีคนแห่เข้าสมัคร น่าจะประมาณ สองถึงสาม แสนคนเลยทีเดียวสำหรับเช้าวันนี้ดังนั้นเว็บไซต์ก็เลยไม่สามารถที่จะเปิดให้บริการได้นี่นะคะลองดูว่าเปิดจากหน้าเว็บเบราว์เซอร์ ก็ยังเข้าไม่ได้เลยค่ะจนถึงตอนนี้หรือว่าถ้าใครลองดูจากมือถือ ก็มีข้อความขึ้นมาบอกว่า ปิด ปรับปรุงแก้ไขเดี๋ยวสักบ่ายสองลองมาเช็คดูอีกทีนะคะแน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าไปดูใน Twitter หรือว่าแพลตฟอร์ม X บ่นพึมกันมาตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ยังติดเทรนด์อันดับหนึ่งเลยค่ะแสดงให้เห็นว่าคนต้องการที่จะเข้าสอบกพกันเยอะจริงๆถึงแม้ว่าจะเปิดเป็นประจำทุกปีน่าสงสัยเหมือนกันนะคะว่าเอาเปิดทุกปีปีอื่นๆก็ไม่เห็นมีปัญหาแล้วทำไมปีนี้ถึงได้มีปัญหาขึ้นมาเดี๋ยวตอนเย็นน่าจะมีความคืบหน้าค่ะตอนนี้บ่ายสองแล้วก็ยังเปิดไม่ได้เลยค่ะลองดูอีกทีนะคะว่าจะสามารถเข้าไปสมัครได้วันไหนค่ะ ทีนี้หลายคนอาจจะยังสงสัยนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้สนใจจะเป็นข้าราชการแล้วสอบกพมันคืออะไรสอบกพก็คือการสอบรวมของคนที่สนใจอยากจะรับราชการนั่นเองค่ะขั้นแรกคุณก็ต้องสอบผ่านกพภาคกนั่นก็คือสอบแบบข้อเขียนให้ได้ก่อนแล้วถ้าผ่านพ้นภาคกแล้วถึงจะไปสอบภาคขอซึ่งจะเป็นการวัดความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่งแล้วถึงไปภาคคอที่จะเป็นการสอบสัมภาษณ์ดังนั้นไม่น่าแปลกใจเลยค่ะที่สอบกพภาคกทีไรจะมีคนสมัครกันเป็นแสนเนื่องจากว่าคนต้องการที่จะเข้ารับราชการอัตราการแข่งขันสูงมากนะคะยกตัวอย่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีคนเข้าสอบสมัครสอบไปกว่า ห้าแสน แต่ว่าสอบผ่านจริงๆเนี่ยแค่ประมาณหมื่นต้นๆหรือว่าคิดเป็นไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เสียด้วยซ้ำสำหรับคนที่เข้าสอบกพค่ะดังนั้นก็เลยไม่น่าแปลกใจว่าเปิดแต่ละปีคนถึงแห่มาสมัครกันเป็นแสนแบบนี้ค่ะ